จนถึงตอนนี้นะคะก็ยังคงมีการชุมนุมประท้วงที่เมืองเฟอร์กูสันซึ่งชนวนเหตุนั้นเริ่มมาตั้งแต่วันที่เก้าสิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ ขออภัยเมื่อวันที่เก้าสิงหาคมที่ผ่านมานะคะเมื่อ ตำรวจผิวขาวยิงชาวอเมริกัน เชื้อสายแอฟริกันเสียชีวิตค่ะส่วนความคืบหน้าเกี่ยวกับคดีนี้นะคะยังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหาฆ่าคนตายและยังไม่มีการจับกุมตำรวจที่ยิงวัยรุ่นผิวดำเสียชีวิตส่วนการชันสูตรพลิกศพนั้นมีสามหน่วยงานด้วยกันนะคะซึ่งสองหน่วยงานในจำนวนนี้ได้เผยผลการชันสูตรไปแล้วซึ่งมีความขัดแย้งกันในบางประเด็น อิสราเอลอ้างว่าสาเหตุที่เริ่มการโจมตีทางอากาศในเขตกาซาก็เพื่อตอบโต้กลุ่มฮามาสที่ ยิงจรวดเข้าไปในอิสราเอลก่อนเมื่อวานนี้ซึ่งการยิงก็เกิดขึ้นเพียงไม่กี่ชั่วโมงก่อนหน้าที่ข้อตกลงหยุดยิงจะมีผลสิ้นสุดลงนะคะ ฝ่ายปาเลสไตน์เปิดเผยว่าการโจมตีของอิสราเอลทำให้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งคนบาดเจ็บมากกว่า ยี่สิบ คนส่วนจรวดของกลุ่มฮามาสที่ยิงไปตกในเมืองเทลอาวีฟนั้นไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตค่ะล่าสุดผู้แทนเจรจาสันติภาพฝ่ายปาเลสไตน์ในอียิปต์ระบุว่าการเจรจานั้นล้มเหลวแล้วนะคะซึ่งสาเหตุมาจากฝั่งของอิสราเอล ตำรวจจีนได้ดำเนินคดีฐานครอบครองและเสพกัญชากับนายเจซีชานบุตรชายวัย สามสิบสอง ปีของเฉินหลงซึ่งถูกตำรวจจับในห้องพักที่อพาร์ตเมนต์หลังหนึ่งในกรุงปักกิ่งเมื่อห้าวันก่อน ลูกชายของเฉินหลงนั้นถูกจับพร้อมกับไคโคนะคะนักแสดงหนุ่มชาวไต้หวันทั้งคู่ต่างก็สำนึกผิดแล้วก็ออกมาขอโทษแฟนๆในช่วงนี้ที่จีนนั้นกำลังมีการรณรงค์เพื่อกวาดล้างยาเสพติดตามนโยบายของประธานาธิบดีสีจิ้นผิง ปิดท้ายด้วยปรากฏการณ์ที่หาดูได้ยากนะคะเกิดขึ้นในกรุงเม็กซิโกซิตี้เมืองหลวงของเม็กซิโกโดยพายุลูกเห็บที่พัดถล่มลงมาทำให้ลูกเห็บทับถมกันสูงมากก่อนหน้านี้นะคะได้เกิดพายุฝนก่อนที่พายุฝนนั้นจะเปลี่ยนเป็นพายุลูกเห็บแล้วก็ทำให้มีลูกเห็บกองเป็นพะเนินค่ะบางพื้นที่มีลูกเห็บตกทับถมสูงกันถึงหกสิบเซนติเมตรทำให้การจราจรนั้นติดขัดไปทั่วเมืองแต่ว่าไม่มีรายงานผู้บาดเจ็บจากภัยธรรมชาติในครั้งนี้ค่ะ ตอนนี้สถานการณ์ที่ต้องติดตามก็คือชะตากรรมของนักข่าวชาวอเมริกันที่เหลืออีกหนึ่งคนนะคะ ก็กลุ่มรัฐอิสลามก็พูดชัดแล้วว่าถ้าโอบามาไม่ยอมสั่งให้ยุติการปฏิบัติการเพื่อโจมตีกลุ่มรัฐอิสลามในอิรักเนี่ย นักข่าวชาวอเมริกันคนนี้ก็น่าจะถูกสังหารเป็นรายต่อไปนะคะ
ค่ะขอบคุณคุณสวรักษ์ค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้พักสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวกีฬากับคุณพรชนกฉลาดแย้มค่ะ